โอเคครับ ผมลองถาม ChatGPT นะครับ ว่าทำไมอินเดียชอบทำหนังแนวเทพๆพระศิวะ พระนารายณ์พระอุมพระมาอุมา นั้นนี่มีเกือบ ร้อย กว่าเวอร์ชั่น เนื้อเรื่องก็แนวแนวเดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองถาม ChatGPT ดูนะครับว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ เอาเลย โอเค
ความสนใจของชาวอินเดียในการสร้างหนังแนวเทพเทพ อาจเกิดจากส่วนใหญ่ของวัฒนธรรมและประเพณีที่มีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศนี้ เอกลักษณ์และเทคนิคในการสร้างหนังแนวเทพ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีอินเดียมานานแล้ว ซึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเทพศิลป์และตำนานมักถูกนำมาใช้ในการสร้างภาพยนตร์ใหม่ๆอีกครั้ง อีกทั้งยังมีกลุ่มเป้าหมายของผู้ชมที่ชื่นชอบ และคาดหวังหนังแนวนี้ เพราะพระศิวะพระนารายณ์และพระมาอุมา เป็นตัวละครที่มีความสำคัญ และเป็นที่รู้จักในวัฒนธรรมอินเดีย การนำเอาตำนานและเรื่องราวเหล่านี้มาสร้างเป็นหนังจึงเป็นวิธีหนึ่งในการสร้างความทรงจำและความสัมพันธ์กับตัวละครในวัฒนธรรมของพวกเขา อีกทั้งหนังแนวเทพ ยังเป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับการใช้เทคนิคและเอกลักษณ์ที่ซับซ้อน เช่น การใช้เทคโนโลยีสื่อสร้างภาพ กราฟิก และสร้างเอฟเฟกต์ที่สุดล้ำ และอัตลักษณ์เชิงศิลป์อินเดียที่สวยงาม เหล่าผู้กำกับและผู้สร้างภาพยนตร์อินเดียมักใช้ความสามารถเหล่านี้ในการสร้างและเน้นคุณภาพสร้างสรรค์ของหนัง นอกจากนี้ยังมีการตลาดและอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่เป็นที่นิยมในอินเดีย หนังแนวเทพเทพมักมีความนิยมและเป็นที่รู้จักในประเทศตนเอง การสร้างภาพยนตร์ที่มีธีมที่เป็นที่นิยมอาจช่วยให้ภาพยนตร์เข้าถึงผู้ชมได้ง่ายขึ้น และมีโอกาสทางธุรกิจที่ดีกว่า ดังนั้นความสนใจของอินเดียในหนังแนวเทพเทพอาจเกิดจากส่วนที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างสิ่งที่มีค่าและนิยมในวัฒนธรรมอินเดีย และความต้องการของผู้ชมที่รักในเรื่องราวและตำนานที่คุ้นเคย